ตำรวจสอบสวนกลางบุกรวบ2ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกสังกัดนครบาลอ้างเป็นตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับพลเรือนกรรโชกทรัพย์ผู้ค้าน้ำท่อมและน้ำมันเถื่อนเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะคะตำรวจสอบสวนกลางได้จับกุมบุคคลตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางจำนวน 8 รายด้วยกันค่ะเป็นตำรวจสังกัดนครบาล 7 จำนวน 2 รายและเป็นพลเรือน 6 รายสำหรับการจับกุมเจ้าที่ตำรวจและพลเรือนในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 มีกลุ่มบุคคลเป็นชายไทยแต่งกายคล้ายตำรวจสวมเสื้อคลุมและเสื้อกั๊กด้านหลังมีสัญลักษณ์ CIB ตำรวจสอบสวนกลางขับรถยนต์จำนวน 3 คันค่ะเข้าแสดงตัวว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจมาตรวจสอบการกระทำความผิดภายในร้านจำหน่ายน้ำต้มกระท่อมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครและบอกผู้ประกอบการว่าหากต้องการจบเรื่องต้องจ่ายเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีและจะขอเก็บเงินเป็นรายเดือนเดือนละ 3,000 บาทโดยผู้เสียหายร้านที่ 1 ได้โอนเงินให้กับกลุ่มบุคคลดังกล่าวไปจำนวน 13,000 บาทและผู้เสียหายร้านที่ 2 ได้จ่ายเงินสดไปจำนวน 15,000 บาทนอกจากนี้ยังพบว่าบุคคลกลุ่มนี้นะคะยังแสดงตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจสอบสวนกลางและเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการคอกน้ำมันผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครอีกด้วยค่ะและจากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีจำนวนทั้งสิ้น 11 รายโดยสามารถระบุตัวบุคคลได้จำนวน 8 รายและยังมีผู้ร่วมก่อเหตุอีก 3 รายที่ยังหลบหนีหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจยศนายดาบสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ